นี่ครับพอเข้ามาถึงด้านในก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่ ที่อยู่ด้านหน้า พระธาตุนะพระธาตุจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีโบสถ์หลังใหญ่แล้วก็มีพระประธานที่สวยมากเลยนะครับ นี่ครับโบสถ์หลังใหญ่ เดี๋ยวเพื่อนๆดูข้างๆนะครับเนาะ ด้านซ้ายนะ ก็ ไปครับจะพาเพื่อนๆไปดูพระประธานด้านในนะครับ นี่คือด้านในของวัดพระธาตุนะครับ จะไม่ใช่เสียงเยอะนะครับผมจะถ่ายภาพให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่าจะรบกวนคนที่อยู่ด้านในนะครับ นี่คือพระธาตุเต็มองค์นะครับ นี่คือสวยมากครับสวยๆจริงๆครับพระธาตุ เหลืองอร่ามเลยนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้าน หลังโบสถ์หลังใหญ่นะครับดูนะครับ เห็นไหมนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ วัยรุ่นนี่ คือมีทุกเพศทุกวัยที่แวะเวียนมาสักการะพระธาตุ วัดพระธาตุหริภุญชัยลำพูนนะครับสักการะได้ทุกวันนะไม่มีวันหยุดนะครับ นะครับ สวยมากเลยนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มานี่จะเดินเวียน รอบวัดพระธาตุเดินเวียนรอบพระธาตุ3 รอบนะครับส่วนมากที่มากันนะครับ สวยเลยนะ นี่ครับสวยจริงๆครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายจาก ด้านหลัง พระธาตุให้ดูนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูมุมด้านหลังของพระธาตุเนาะ นี่คือด้านหลังนะครับผมถ่ายจากด้านหลังเนาะ นี่คือด้านหลังของพระธาตุนะครับก็จะเป็นแถวยาวไปไงครับนี่ครับ ก็จะมีระฆัง ให้เคาะให้ตีอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของวัดพระธาตุสวยมากครับ สวยมาก ก็จะเดินวน ส่วนด้านข้างนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูรอยพระพุทธบาท นี่ครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยบูชาพระพุทธบาท400ครับผม เดี๋ยวดูนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆที่มาสักการะวัดพระธาตุหริภุญชัยอย่าลืมนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายของวัดพระธาตุเจดีย์ พระธาตุหริภุญชัยนะครับด้านซ้ายตรงนี้ครับ ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท4รอยสวยเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพื่อนๆต้องมาเยี่ยมชมนะครับเมื่อมาวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ครับผม นะครับ สวยเลยนะครับ ตอนนี้ขนาดบ่ายจะบ่าย 3 โมงแล้วแดดก็ยังไม่ ร้อนเท่าไหร่วันนี้อากาศดีครับถือว่าอากาศดีครับ ส่วนด้านฝั่งหลังสุดนี่จะเป็น อาคารพิพิธภัณฑ์50 ปีนะครับตัวนี้เขาไม่อนุญาตให้ นำกล้องเข้าไปถ่ายได้นะผมก็เลย ไม่สามารถถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่าข้างในมีอะไรถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีอะไร เวลามาเที่ยววัดพระธาตุหริภุญชัยก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยครับด้านใน ครับผม ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดู วิหารพระเจ้าทันใจนะครับ นี่ครับ วิหารพระเจ้าทันใจนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมว่า สวยงามขนาดไหนเพื่อนๆคนไหนที่ อยากขอพรอยากจะอธิษฐานอะไรก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับเนี่ยเข้าไปด้านในเลยองค์ที่ยืนอยู่ ตรงกลางองค์นี้นะครับ พระเจ้าทันใจเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู เนี่ย ด้านหน้าก็จะมีองค์เล็กๆพระองค์เล็กๆอยู่ในนี้ นะครับ ก็จะมีองค์ข้างๆนี้3องค์แล้วก็ฝั่งนี้3ด้าน ตรงกลางนี้ก็จะเป็นพระเจ้าทันใจนะครับ เพื่อนๆเข้ามาสักการะได้เลยนะครับ ครับผมไปเยี่ยมชมจุดต่อไปของวัดพระธาตุครับ ตรงนี้ผมถ่ายจากด้านหน้าวิหารพระเจ้าทันใจนะครับก็จะเห็นด้านหลังตรงกลางสุดของพระธาตุหริภุญชัยเลยนะครับ คือมุมนี้สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นเต็มองค์แล้วก็สวยมากจริงๆครับ นะครับสวยงามมากครับ ไปครับเยี่ยมชมจุดต่อไปครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น วิหารพระเจ้าแดงนะครับนะครับเพื่อนๆดูนะ ครับวิหารพระเจ้าแดงเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับ คือเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่เลยนะเต็มโบสถ์เลยนะ ครับองค์ใหญ่มาก สวยมากครับ เพื่อนๆที่มาวัดพระธาตุหริภุญชัย เชิญมาสักการะที่นี่ได้เลยนะครับก็จะมีพระองค์ เล็กๆอยู่ข้างๆครับ ครับอย่างละหนึ่งองค์ครับผม นะครับ พอมองออกไปด้านหน้าก็จะเป็น เจดีย์ สถูป เก่าโบราณเลยนะครับตัวนี้ อายุ หลายร้อยปีเลยครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูไกลๆ เนี่ย เขาเรียกว่าเจดีย์ปทุม วดีนะครับนี่ครับ เป็นเจดีย์เก่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ ข้างวัดพระธาตุหริภุญชัยเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ไปพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมจุดต่อไป นี่เป็นอีกหนึ่งมุมของวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับเนาะ นะครับก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่แล้วก็เป็น พระธาตุนะครับคือจุดตรงนี้ผมแนะนำเพื่อนๆเลยว่าถ้าใครมาวัดพระธาตุแล้ว เดินเหนื่อยหรือว่าร้อนหรือว่าอะไรเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆเดินมาเลยนะครับศาลาเนี้ย นะครับถ้าเกิดใครที่มาวัดพระธาตุไม่บ่อยนะก็จะไม่รู้ว่าศาลาเนี้ย มันจะเย็นแล้วก็สบายนะครับมีที่พักให้แบบ เนี่ยครับที่แบบเยอะมากเลยครับให้เพื่อนๆสามารถนั่ง เล่นกันได้เลยนะครับดูนะครับตรงนี้เย็นมากครับนี่ครับหรือเพื่อนๆจะเอาเก้าอี้ตรงนี้มานั่งมา เอาออกมานั่งเลยก็ได้แล้วก็พอจะกลับแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับนะครับ ใครที่มาหรือว่ามีฉุกเฉินแบต หมดหรือว่าต้องการชาร์จไฟอะไรพวกนี้เขาก็จะมีปลั๊กตรงนี้ให้แล้วก็จะเป็นพัดลมนะครับ ถ้าร้อนๆก็สามารถเปิดได้เลยเนาะนี่ครับเพื่อนเปิดได้เลย พัดลมนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็น พระอริยสงฆ์ของ ประเทศไทยที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ นี่ครับยาวไปเลยนะครับตั้งแต่นู่นมานี่เลยนะครับ มีหลายองค์นะครับมีหลายองค์นี่ครับที่มีชื่อเสียง ครับผมเนี่ยครับ นี่ครับส่วนเนี้ย เพื่อนๆสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับคนที่มาวัดพระธาตุหริภุญชัยคือจุดตรงเนี้ย ถ้าเรามาแถววัดพระธาตุไม่บ่อยนี่เราก็จะไม่รู้ว่าแถวตรงเนี้ย ให้นั่งพักได้เพราะว่าผมเคยเห็นเพื่อนๆที่มาเขาไปนั่งพักกันตามโบสถ์ตามข้างศาลาบางทีที่มันก็เต็มคนเยอะครับสามารถมานั่งพักฝั่งนี้ได้เลยครับมาได้เลยครับผมเปิดพัดลมได้เลยครับผม พอจะกลับแล้วก็ ปิดพัดลมให้ด้วยครับเพื่อ ความประหยัดของวัดด้วยครับผม นี่นะครับก็จะเป็นนะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยวัดบ้านปางจังหวัดลำพูนนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ต่างๆจนสุดนู้น หลังจากจุดนั้นแล้วก็เลี้ยวไปตรงจุดนู้นก็จะเป็นพระรอดต่างๆ กับพระรอดต่างๆของจังหวัดลำพูน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปเยี่ยมชมว่าพระรอดเป็นยังไงนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นพระรอดต่างๆนะครับเนาะนะครับ ยาวไปเลยนะครับพระรอดต่างๆนะครับ นี่ครับอันนี้ก็พระรอดหลวงครับผม นี่ครับ ยาวไปจนสุดเลยนะครับพระรอดนะครับ นี่ครับ นี่ก็องค์ต่อไปก็เป็นพระคงครับ พระคง ดูนะครับแต่ละองค์สวยครับ มีมนต์ขลังนะครับครับ เนี่ยแต่ละองค์ยาวไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับอย่างกับองค์นี้ก็เป็น พระลือหน้ามงคลครับผมพระลือหน้ามงคลนี่ครับ ครับผมแต่ละองค์ก็จะมีชื่อนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ พาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมจุดต่อไปครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นฆ้องใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าฆ้องใหญ่เป็นยังไงใหญ่มากนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นฆ้องใบเบ้อเร่อเลยนะครับตั้งตระหง่านเลยตรงนี้ เพื่อนๆที่มานี่คือฆ้องพวกนี้สามารถเคาะได้นะครับไม่ ทางวัดเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับเนี่ยครับสามารถเคาะได้เลยนะครับ ใครที่มานะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังของ ใหญ่ นะครับ ข้างโบสถ์ตรงนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระธาตุเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเคาะให้เพื่อนๆดูนะครับเคาะได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นะครับ ดึงแล้วก็ นะครับ เสียงก็จะดังก้องกังวาน ครับผมเยี่ยมชมจุดต่อไปครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาพระสุเมรุนะครับนะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าหอธรรมหรือว่าหอพระไตรปิฎกนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็น เขาพระสุเมรุนี่คือ ในภาพถ่ายที่ประวัติเขาก็คือมันจะตั้งอยู่ด้านหน้าของ หอธรรมหรือหอพระไตรปิฎกนะครับ เดี๋ยวพา เพื่อนเดินดูรอบๆนะ ครับผมนี่ครับ หอธรรมหอพระ หรือว่าหอพระไตรปิฎกเก่ามากครับ เก่ามากนะ นี่ครับ เป็นด้านหน้านะ นี่ครับด้านหน้าเก่ามาก นี่ครับ นั่นนี่ก็จะเป็นด้านข้างข้างหนึ่งของ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็สวยนะครับ หอธรรมหรือว่าหอพระไตรปิฎกนะครับ ดูด้านข้างให้เพื่อนๆดูด้านข้างนะ ครับ นะครับสวยมาก นี่ครับดูใกล้ๆครับ สวยจริงครับ ครับผม สวยทุกจุดนะครับในวัดพระธาตุ ลำพูนนะครับ นะครับ ส่วนด้านหน้าที่ออกไปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่ นักท่องเที่ยวบางคนเขาไม่รู้ก็คือบางคนออกไปที่ลานจอดรถแล้วก็กลับบ้านเลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชม มีอีกหนึ่งจุดนะที่น่าเที่ยวครับ นี่ครับอีกหนึ่งสถานที่ที่จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมก็คือพระอุโบสถ พระทองทิพย์นะครับนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าวัดพระธาตุนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับด้านในนี่ครับเป็นพระที่องค์ที่สวยเลยนะครับ ครับผม เมื่อกี้ได้สอบถามพระคุณเจ้าท่านบอกว่าเป็นพระ ที่หลายร้อยปีนะครับได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ออกมาจากวัดพระธาตุแล้วมาอยู่ที่ลานจอดรถก็ อย่าลืมแวะมานะครับมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่จอดรถนะครับ สวยมากเป็นพระที่สวยมากนะครับองค์ข้างในนั่น นะครับสวยจริงๆครับ ครับผม ส่วน คนที่ออกจากนี้ไปแล้วก็ไปขึ้นรถก็คือขากลับก็ อย่าลืมแวะ ซื้อของฝากด้านหน้านะครับด้านหน้าฝั่งถนน ของหน้าวัดพระธาตุนะครับ ครับผม อย่าลืมซื้อของฝาก ไปฝากที่บ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลมีหมดนะครับครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะไปถ่าย ด้านที่ว่าขายของฝากด้านหน้าที่ขายของฝากให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็จะปิดคลิปกันไปเลยครับครับผม นี่ครับเพื่อนๆฝั่งด้านหน้าวัดพระธาตุก็จะเป็นของฝากนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมขากลับก็อย่าลืมแวะมาซื้อของฝากนะครับเป็นเสื้อผ้าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับนะครับที่อยู่ด้านหน้าวัดพระธาตุนะครับ ครับผมขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับคนไหนที่มาจังหวัดลำพูนอย่าลืมมาเยี่ยมชมวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนนะครับ รับรองเพื่อนๆมาประทับใจแน่นอนนะครับครับผม นะครับ ครับผมนี่ครับหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ครับผมเจอกันคลิปใหม่ครับผม